ปริมาณเท่าไหร่ ใช้ 200 ได้ผลผลิต
ครับผมเอ่อสำหรับที่ผมใส่ผลิตภัณฑ์ของพาธเวย์รีเซอร์วันนี่ก็คือว่ายาง 200 ต้นนี่ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบห้ากิโลสูงสุดที่ได้ คิดว่าเดือนนี้นี่ต้องได้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลแล้ว
อืม
เพราะว่าปูที่เก็บไปไว้อยู่เฮียนนี่มันได้ร้อยปูแล้วครับเอ่อเมื่อก่อนนี่จะเก็บได้แค่ห้าสิบปูแต่ว่านี่เพิ่มเป็นร้อยปูแล้ว
อืม อือฮึ อือฮึ
ที่เก็บเอาไว้ เพราะว่าต้องเปลี่ยนปูตลอดครับ ถ้าเปลี่ยนมันก็คือเปลี่ยนเลยบ่เปลี่ยนบ่ได้
ครับ
อย่างที่บอกกันแล้วครับ
อืม
<laughs> ใส่ปุ๋ยนี่คือผมจะใส่ปุ๋ยเอ่ออย่างที่บอกนะครับสูตรสกยสามสิบห้าสิบแปดนะครับเสร็จแล้วก็บวกกับเอ่อของออร์แกนิไลเฮาก็คือกินอัพ ตัวนี้นี่
แล้วไอ้ตัว
จะมีอยู่ห้าชั้น ตัวกลางนี่สิเป็นซีโอไลแล้วก็ซิลิกา มันจะเหนือกว่าเอ่อพวกแร่โดน้ำไม้อยู่ แกนนอกมันนี่ก็จะเป็นพวกเอ่อ สารมะเร็งที่เขาเคียบเป็นชั้นๆคือทำการสเปรย์ได ฉีดสารมะเร็งเข้าไปคลุกน้ำแล้วก็ฉีด เอ่อ ยูเรีย เอ่อในรูปแบบแบบว่าเอาไปใส่ได้เลย แบบขี้เหล็กนะครับ แบบระบบขี้เหล็กที่เขาเรียกกันว่าขี้เหล็ก คือว่าพืชแสงทั้งใบก็คือว่าหว่านลงไปปุ๊บนี่รากดูดซึมเอาไปใส่งานได้เลยนะครับปุ๋ยของเขา
อืม
จะเรียกว่า เอ่อ อาหารพืชก็ได้ตัวนี้ส่วนมากจะเรียกอาหารพืช หรือเรียกง่ายๆก็เรียกปุ๋ยก็ได้แล้วแต่ผู้ใดจะเรียกนะครับคือเขาผสมกับแม่ปุ๋ยเอา เสร็จแล้วก็สีดตัวซอยไร่เข้าไปจะมีซอยไร่อีกตัวหนึ่ง หลักๆที่ใส่อยู่นี่ก็คือจะมีซอยไร่อ่า
ซอยไล่
ครับมีซอยไร่ แล้วก็มี กินอัพ แล้วก็พาดเวย์เอลิเซอร์วัน
กรีนอัพ
แล้วก็แม่ปุ๋ยครับแม่ปุ๋ยนี่ผมจะใส่เฉพาะตาหัวหัวงัวขั้นไถอย่างเดียว
ซอยไล่ใส่ยังไง
ครับซอยไร่นี่ก็คือว่า ห้าขีดซองหนึ่งห้าขีดนี่ผมใส่ซองละถังเลย ปกติแล้วเขาให้ใส่กันก็คือว่าหนึ่งหนึ่งซ้อนนี่ต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืม
ครับอันนี้ผมใส่ซองละถังในการฉีด
ครับ
ครับผม
กรีนอัพ
ครับ
การใช้
ตัวใส่ไรส่วนกินอัพนี่ สองร้อยตัวนี่ผมใส่ทีละสองสอบก็คือห้าสิบกิโล
ครับ
ผสมแม่ปุ๋ย
ลักษณะการใช้
ครับผม
เทคนิคการใช้ของของกรีนอัพอะ
แนะนำก็คือว่า ถ้าจะใส่แบบแบนนิ่งก็ได้คือจะวานก็ได้หรือว่าจะใส่ตามระหว่าง เบอร์ที่ให้ไปตรงนี้ก็คือว่าศูนย์แปดหก ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์สามสองหก
ครับสำหรับช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ